สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำนะครับปลากระป๋องผัดไข่นะครับพร้อม นะครับมาดูกันครับว่าทำยังไงอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมหุงข้าวก่อนนะครับ พอดีเดี๋ยวจะทำไปกินพรุ่งนี้ที่โรงงานนะครับ ผม เมนูง่ายๆครับ ทำได้นะครับ ผมทุกคนนะครับ วัตถุดิบเราก็มีนี่ครับหอมหัวใหญ่นะครับ มีไข่2ฟอง แล้วก็มีปลากระป๋อง2อัน2อันไหมใช้เรียก2อันแหละนะครับ ก็นะครับเราก็มาสับหอมใหญ่กันก่อนครับ สับเลยอันนี้แล้วแต่เราชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะสับเอาเลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เปิดไฟตั้งไฟให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับ แล้วก็ไปผัด ผัดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปลากระป๋องเข้าไปครับ ใส่ไปเลยนะครับ ผมใส่ไป2กระป๋องนะครับ ผม เนาะเดี๋ยวไม่อิ่มนะครับ <laughs> โอเคครับ ต่อมาเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ผมแล้วแต่ชอบนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไป2ฟองนะครับ แล้วก็โคเลโคเลโคเลเลยครับ ให้มันสุกนะครับ พอสุกเหลือง สีสวยสดแล้วนะครับ ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็ ตักใส่ กล่องที่จะไปกินข้าวพรุ่งนี้นะครับ ผม นี่ครับ แล้วก็โรยด้วย ผักชีนะครับ ผมเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม